The วัน ผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์และลอยัลตี้แพลตฟอร์มอันดับหนึ่งของไทย ภายใต้กลุ่มเซ็นทรัล ผนึกกำลังธุรกิจในกลุ่มเซ็นทรัลและเครือพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ จัดงานเปิดตัว The วัน Exclusive โปรแกรมสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกคนพิเศษอย่างเป็นทางการ ภายใต้คอนเซปต์ Into the World of Exclusive จำลองโลกแห่งความพิเศษของไลฟ์สไตล์หลายรูปแบบ และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มาบรรจบกัน นำเสนอผ่านนิทรรศการในรูปแบบดิจิทัลอาร์ต โดยงานนี้มีเหล่าเซเลบริตี้คนดังซึ่งเป็นสมาชิก The วัน Exclusive ตัวจริง อาทิ หมิว นิษฐา เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ ดอกเตอร์ธรรม จิราธิวัฒน์กล่าวว่า การสร้างประสบการณ์และมอบสิทธิประโยชน์ที่ดีที่สุดเป็นหัวใจหลักของ The วัน จากข้อมูลฐานลูกค้าของเรา พบว่ามีลูกค้าจำนวนหนึ่งที่มี Loyalty สูง และเป็นลูกค้ากลุ่ม Top Spender โดยมียอดใช้จ่ายผ่านร้านค้าในกลุ่มเซ็นทรัลและเครือพันธมิตรร่วมมากกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทต่อรายต่อปี The วัน จึงได้พัฒนา Loyalty Program The วัน Exclusive เพื่อเพิ่มระดับการดูแลสมาชิกกลุ่มนี้ให้ดียิ่งขึ้น และเป็นการขอบคุณลูกค้าคนสำคัญ โดยมอบประสบการณ์ Exclusive และสิทธิประโยชน์ที่ดีที่สุดจากร้านค้าในกลุ่มเซ็นทรัลและเครือพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์
ถึงการไปร่วมงานอ่าเปิดตัว The วัน Exclusive เป็นไง
ค่ะ วันนี้ก็ ก็อยากจะเหมือนแบบมาแนะนำแอปพลิเคชัน The One นะคะสำหรับสมาชิก The One Exclusive นะคะที่เอ่อสมาชิก The One Exclusive เนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์แล้วก็สิทธิพิเศษมากมาย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยปกติเวลาเราเป็น member ใช่ไหมคะเราจะต้องพกบัตร แต่ว่าเนี่ยทุกอย่างคือรวมอยู่ในแอปพลิเคชันอันนี้แล้วแอปพลิเคชัน The One นะคะซึ่งก็อยู่ในมือถือของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาแบบเรามาเดินห้าง หรือว่าเราไปทานข้าวที่ห้างในเครือเซ็นทรัลเนี่ยเราก็แค่แบบพกมือถือของเราเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะมาดูว่าเรามีสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์อะไรบ้างในมือถือของเราเนี่ยนะคะว่าแล้วเราก็จะได้ใช้สิทธิประโยชน์นั้นๆ หรือว่าเราซื้อของเราก็จะได้สะสม point ด้วย ซึ่ง point อันเนี้ยเราก็สามารถมา redeem เป็นของขวัญอื่น ๆ ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมวกว่าเป็นอะไรที่แบบพิเศษแล้วก็สะดวกสบายมากๆสำหรับคนในยุคนี้ค่ะอืม
เราใช้ตัวไหนมากที่สุดในในแอป
เอ่อมีหลายอย่างมากนะคะ แต่ว่าที่มิวแบบชอบมาก ๆ เลยก็คือ Personal Assistant ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นเลขาส่วนตัว แบบบางทีสมมติว่าเราจะมาเดินห้างเซ็นทรัลแล้วก็เล็งไว้แล้วว่าเราจะมาเดินร้านนี้ร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็โทรบอกเขาให้เขาเก็บไซซ์เราให้หน่อย แล้วก็เก็บแบบนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามาถึงเราก็สามารถลองได้เลย Personal Assistant ก็จะมีหน้าที่ในการเหมือนแบบช่วยประสานให้เราอะค่ะเหมือนเป็นเลขาส่วนตัว หรือบางทีเราอยากจะไปทานข้าวร้านนี้แล้วก็อะโทรหา Personal Assistant แล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปกินร้านนี้กี่โมงอะไรอย่างเงี้ยให้เขาจองให้หน่อยแล้วเรามาถึงแล้วเราก็จะได้แบบมามีโต๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่แบบสะดวกมากๆเหมือนเลขาส่วนตัวเลย
แล้วอย่างเห็นบอกว่ามีตัว Birthday Surprise อันนี้ได้ลองใช้หรือยัง
ค่ะ Birthday Surprise ยังยังไม่ได้ลองใช้เลยค่ะเพราะว่ายังไม่ถึง
แต่แอบได้ยินแล้ว
ก็ว่าใช่ว่าก็จะเป็นอะไรที่น่าจะเซอร์ไพรส์กับกับคนที่เป็น member เหมือนกันเนาะอืม
อ่ะ สุดท้ายอยากให้ฝากค่ะ ให้ฝากนิดนึงค่ะ ใครที่สนใจ
ค่ะ ค่ะก็ก็อยากอยากฝากสำหรับคนที่เป็นเอ่อเป็นสมาชิก The วัน อยู่แล้วอะนะคะก็แค่แบบโหลดแอปพลิเคชัน The วัน แล้วก็เหมือนแบบต้องสะสมยอดใช้จ่ายต่อปีให้ถึงตามที่เขากำหนดอะค่ะเพื่อที่จะได้เป็น The วัน Exclusive แล้วก็จะได้ใช้แบบสิทธิประโยชน์ได้มีความ Exclusive แบบที่มิวแบบได้เป็นอยู่ตอนเนี้ยค่ะแล้วมิวแบบ คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบทุกคนน่าจะแบบชอบแล้วก็เหมือนแบบตอบสนองไลฟ์สไตล์แต่ละคนได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ